เพื่อไทยจะกลัวทำไมเรื่องจะเสียฐานเสียงเราเสียไปแล้วยังไงเลือกตั้งครั้งหน้า FC ก้าวไกลเขาก็ไม่เลือกเราอยู่แล้วดังนั้นเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเลยจะใช้ฟรีโหวตก็ได้ก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านก็แล้วแต่เขา
ความคิดของกลุ่มพวกเรามายื่นหนังสือเป็นข้อเสนอให้กับพรรคได้พิจารณา นะฮะ
ความเคลื่อนไหวของทางฝั่งคนเสื้อแดงที่วันนี้นะคะบอกว่าจะไปที่พรรคเพื่อไทยนะคะไปดูโพสต์นี้ก่อนของคุณโด่ง อรรถชัยอนันตเมฆนะคะอดีตนักแสดงแล้วก็เป็นคนเสื้อแดงแล้วก็เป็นกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยนะคะโพสต์ Facebook ยาวคุณผู้ชม บอกว่าเพื่อไทยจะกลัวทำไมเรื่องจะเสียฐานเสียงเราเสียไปแล้วยังไงเลือกตั้งครั้งหน้า FC ก้าวไกลเขาก็ไม่เลือกเราอยู่แล้วดังนั้นเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเลยจะใช้ฟรีโหวตก็ได้ก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านก็แล้วแต่เขายังไงผมเชื่อ FC เพื่อไทยเข้าใจสถานการณ์ว่ามันต้องทำไม่ทำให้ตู่กลับมาแน่นี่คุณโด่งโพสต์อย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ตั้งรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีแก้รัฐธรรมนูญปฏิรูปประเทศตามนโยบายพัฒนา AI สู้กับเขาครั้งหน้าไม่มีได้ตีกินฝ่ายเดียว4 ปีมาว่ากันฐานเสียงเดิมผมเชื่อว่าอยู่ครบคนตรงกลางเห็นผลงานจะมาเพิ่มและอาจได้ฐานเสียงเก่าที่เสียไปให้กับก้าวไกลกลับมาไม่กลับมาก็ไม่ได้เสียอะไรเขาก็ไม่เลือกเราอยู่แล้วภาษานักลงทุนเขาว่าเจ้ากับเจี๊ยจะไปกลัวทำไมทีนี้นะคะตอนหลังก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับฟรีโหวตนะคะประธานสภานี่แหละค่ะเพราะว่า หลายคนก็กำลังผลักดันว่าตกลงแล้วเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลจะเอายังไงเกี่ยวกับประธานสภาบอกว่าไปคุยกัน2พรรคให้เคลียร์กันแต่ว่าก็มีบางส่วนที่บอกว่าก็เปิดฟรีโหวตไปเลย
อืม
ลักษณะนี้นะคะแต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะที่ปรากฏว่าวันนี้มันมีรายงานว่ากลุ่มคนเสื้อแดง FC เพื่อไทยเนี่ยมีนัดหมายรวมตัวกันที่พรรคเพื่อไทยนะคะก็จัดกิจกรรมชื่อว่ารวมพลคนเสื้อแดงกินมิ้นช็อกและยื่นหนังสือแสดงจุดยืนในการเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยทีนี้จะมีการยื่นหนังสือผ่านตัวแทนถึงพรรคเพื่อไทยนะคะแสดงเจตนารมณ์ต่อกรณีการร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ถ้าเกิดว่ากิจกรรมจริงๆเขาจะเริ่มบ่าย 2นะคุณผู้ชมนะนี่ติดตามได้ใน Facebook K3 ถุยโดยกลุ่มทีมงาน FC เพื่อไทย กิจกรรมเขาจะสั้นๆนะจริงๆเนี่ยคือจะไปรวมตัวบ่าย 2ใช่ไหมแล้วก็บ่าย 3เนี่ยก็แยกย้ายกลับบ้านตอนนี้นักข่าวเราเนี่ยอยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าตอนนี้อาจจะสดไม่ได้ละนะคะมีปัญหาเล็กน้อยเราไปดูหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชม
ค่ะ
ว่าวันนี้นะคะบรรยากาศเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศนะคะที่นักข่าวของเราเนี่ยก็ไปประจำการที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็จะมีแล้วใช่ไหมคือมี
มวลชนเริ่มมา
มวลกลุ่ม FC ใช่ไหมคะที่เขาเดินทาง
นี่เข้าไปซื้อมิ้นท์ช็อกเนี่ย
ใช่ไหมคะ ก็เริ่มมากันแล้วนะคะแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่า คุณภูมิชัยเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อคุณภูมิธรรมขออภัยค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้ข้อมูลว่ายังไม่ได้รับการประสานมาจากกลุ่มภาคประชาชนที่จะมายื่นหนังสือทราบจากสื่อโซเชียลเท่านั้นก็เลยมอบหมายให้คุณ
ภูมิธรรม
นะครับสิ่งที่
อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
ให้หลักประกันประชาชนจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน
รองเลขานุการ คณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง
มันถูกทำลายไปซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัด
และ นางสาวตรีชดาศรีธาดารองโฆษกพรรคเนี่ยมารับหนังสือ
จนกระทั่งวันนี้ที่สังคมได้เห็น นะครับอันนี้คือต้นตอ
แล้วก็บอกว่าการยื่นหนังสือเป็นความห่วงใยของประชาชนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ขอฟังคำร้องเรียนก่อนนำไปพิจารณาตัดสินใจเพราะถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งจากหลายๆองค์ประกอบที่พรรคต้องนำมาพิจารณาตัดสินใจโดยดูข้อมูลและเหตุผลอย่างรอบด้านและก็เลือกทิศทางที่ดีที่สุดต่อประเทศชาตินะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวสถานการณ์ล่าสุด วันนี้มันเขามีข้อเสนอแล้วก็มีจดหมายไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ในส่วนของ จดหมายเนี่ยนะคะก็อย่างที่รายงานไปนะคะว่าจดหมายถึงพรรคเพื่อไทยค่ะเนื่องจากพวกเรากลุ่มคนเสื้อแดง FC พรรคเพื่อไทยมีความเห็นว่า ก่อนการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยถูกโจมตีด้วยข้อมูลเท็จจากกลุ่มพรรคการเมืองและ FC บางพรรคต่อเนื่องมาจนถึงหลังเลือกตั้งทางกลุ่มก็เห็นว่าจะต้องมาให้กำลังใจกับพรรคเพื่อไทยเพื่อให้พรรคได้ทราบว่ายังมีผู้สนับสนุน10 กว่าล้านเสียงจากการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะที่ยังให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยในการขับเคลื่อนงานทางการเมืองเพื่อประชาชนสืบไป ขณะเดียวกันทางกลุ่มก็เห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มีคนบางกลุ่มบางฝ่ายพยายามบิดเบือนข้อมูลโจมตีพรรคเพื่อไทยจนเกิดความขัดแย้งกันในพรรคร่วมรัฐบาล ทางกลุ่มเองมีความไม่สบายใจว่าการร่วมรัฐบาลครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปด้วยในบรรยากาศและความระแวงแคลงใจซึ่งการให้เกียรติกันในพรรคร่วมแบบนี้คงจะไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย เมื่อพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมองว่าพรรคเพื่อไทยเป็นอุปสรรคและปัญหาต่อการจัดตั้งรัฐบาลอ้างอิงธรรมเนียมปฏิบัติทางกลุ่มจึงต้องการให้พรรคเพื่อไทยตระหนักว่าพรรคที่ได้อันดับ2ที่ผ่านมาไม่เคยมีธรรมเนียมจับมือร่วมรัฐบาลกับพรรคที่ได้อันดับ1ทั้งนี้เพื่อลดความขัดแย้งนะคะทางกลุ่มก็เลยมีข้อเสนอให้กับทางพรรคเพื่อไทยได้พิจารณาคือให้ทบทวนการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งได้รวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลตามมารยาททางการเมือง แล้วก็ให้โหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง สุดท้ายคือข้อ 4 ก็บอกว่าให้โหวตสนับสนุนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนเอายังมีข้อ 5 บอกว่า ข้อ 5 นี่สำคัญนะคะ ถ้าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้ ให้พรรคเพื่อไทยใช้สิทธิ์ในการเป็นพรรคอันดับ 2 รวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาล และนำนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชน มาผลักดันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป หรือแล้วแต่พรรคจะใช้ดุลพินิจเป็นอย่างอื่น ทางกลุ่มนั้นขอให้พรรคเพื่อไทยได้โปรดพิจารณาข้อเสนอนี้ ถ้าพรรคตัดสินใจอย่างใดก็ตาม ทางกลุ่มก็ขอน้อมรับการตัดสินใจ และยืนยันค่ะ ว่าจะเคียงข้างพรรคด้วยความเชื่อมั่น และศรัทธาตลอดไป ลงชื่อนายนิยมนพรัตน์ตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดง FC ของพรรคเพื่อไทยนั่นเอง อันที่
ก็
5 นี่แหละที่สำคัญ
ใช่นะคะแล้วก็คือบรรยากาศนี่นะคะก็เริ่มมีคนทยอยไปใช่ไหมคะก็นำโดยเคเสื้อแดงนี่แหละค่ะ
ค่ะ
นิยมนพรัตน์ข้อ 5 ย้ำอีกทีถ้าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้ให้เพื่อไทยใช้สิทธิ์ในการเป็นพรรคอันดับสองรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
ข้อ 5 ข้อ 5 ค่ะ
ขนลุกเลยและนำนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนมาใช้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคุณผู้ชมคือวันนี้นะคะนำโดยนายนิยมนพรัตน์เคเสื้อแดงและนายสมบัติทองย้อยเขานัดรวมพลกันนะคะก็เริ่มทยอยมาแล้วเคเสื้อแดงก็มีการระบุถึงการรวมพลครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพิ่มเติมกันหน่อยค่ะ
นี่คือวัตถุประสงค์แรกที่เรามาเนื่องจากพรรคเราถูกโจมตี ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนถึงหลังเลือกตั้งจบเราก็เลยหาจังหวะเวลามาให้กำลังใจพรรคว่าจะมีพวกเราที่เป็นคนเสื้อแดง ที่ยังยืนอยู่กับพรรคและยังสนับสนุนพรรคอยู่ตลอดและอีกส่วนหนึ่งก็จะมายื่นหนังสือครับ หนังสือเกี่ยวกับอะไรครับ มายื่นหนังสือ เป็นเรียกว่าอะไรเป็นความคิดของกลุ่มพวกเรามายื่นหนังสือเป็นข้อเสนอให้กับพรรคได้พิจารณา นะฮะก็เดี๋ยวมี5ข้อทั้งหมดเดี๋ยวเรา รอตอนแถลง
ค่ะก็5ข้อที่พี่เอเนี่ยได้อ่านให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะคือเขาบอกว่าการมารวมกันครั้งนี้คือ
ค่ะ
ก็บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมีบางฝ่ายที่พยายามบิดเบือนข้อมูลโจมตีเพื่อไทยให้เกิดความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเขาก็ไม่สบายใจ ในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้ว่าจะเดินหน้าด้วยความระแวงไม่ให้เกียรติกันไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่ายเมื่อพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมองว่าเพื่อไทยเป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาต่อการจัดตั้งรัฐบาลอ้างธรรมเนียมปฏิบัติเราต้องการให้พรรคเพื่อไทยตระหนักว่าพรรคที่ได้อันดับ2ที่ผ่านมาไม่เคยมีธรรมเนียมจับมือร่วมรัฐบาลกับพรรคที่ได้อันดับ1
ข้อ 5 นี่แหละ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยคือ
ค่ะ
จะออกมารับหนังสือแล้วจะออกมา
ค่ะ
ชี้แจงหรือพูดว่ายังไงนะคะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศ กาศสดๆนะคะ
ค่ะมีการถือป้ายนะเพื่อนกันย่อมไม่เอามีดจ่อหลังเพื่อนอีกป้ายบอกว่ายืนให้ถูกที่ยืนอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะนี่ก็เป็น FC
เพื่อ อะไรนะ อันนี้เขามารับหนังสือหรือยังอ่ะยังใช่ไหมน่าจะรออยู่นะคะ
ยังค่ะเพิ่งมาทานมิ้นช็อกกัน
กลุ่มเขา ใช่ <laughs> กินมิ้นชักกันไปก่อน
ใช่ เห็นว่ายอดขายดีอยู่นะช่วงนี้นะมิ้นช็อกน่ะ
นะ ไม่ใช่ยาสีฟันนะ
ไม่ใช่
มิ้นช็อก
มิ้นช็อกเครื่องดื่มที่คุณนุ้งอิง
อร่อย
ตัวแม่นำพา
ชอบนี่ก็ชอบกินมากเลยอ่ะ
เหรอคะแต่เมื่อก่อนคุณเศรษฐาให้คะแนน4เองนะ
ก็เราชอบกับยาสีฟันไงคนแต่ว่าเราชอบแต่ว่าประเด็นนี้นะเดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวนะคะว่า
คุณเศรษฐาเนี่ย ค่ะ ค่ะ
พอทางเพื่อไทยเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นนี้อย่างไรเพราะ FC เขาบอก ต้องทบทวนแล้วล่ะ
อืมค่ะ
นะคะ